3คนนี้เป็นเพื่อนกันจริงๆค่ะ ตอนเมื่อเล่าให้ฟังนะคะแชทเมื่อก่อนอะ บอสอยู่เมืองเมืองนึง พี่เยอะเป็นตำรวจตอนนั้นพี่เยเขาเป็นตำรวจตึงโคตร ตึงจนแบบคนในเมืองก็กลัวเขาอะ ค่ะพอไปไปมามา พี่เยตึงกับทุกคนเลยยกเว้นคนเดียวที่ไม่ตึงใส่ก็คือบอสเรา คือพี่เยี่ยว เขาไปตั้งเป็นด่านลูกเสือเก็บค่าเฮ้ยเอางี้อันนี้เล่าให้ฟังเลยละกันใครที่รู้จักคำว่า GTA มาแจงค่อนข้างมั่นใจว่าแจงรู้จักมันมาก่อนเว้ยเพราะว่าแจงอยู่ตั้งแต่ยุคแรกที่มันมีคำว่า roleplay เลย แจงอยู่ในยุคแรกๆเลยตอนนั้นน่ะแกรู้ปะทุกแยกเวลามีไฟแดงอะ ถ้าไฟแดง ห้ามขับรถผ่านเด็ดขาด ถือว่าผิดกฎหมายของแต่ละประเทศ รู้กันไหม ตอนนี้เห็นเราขับรถกันชิลแบบฝ่าไฟแดงกันไปว่าเล่นไฟแดงเราไม่เคยดูเมื่อก่อนอะห้ามฝ่าไฟแดงนะเว้ยตำรวจอะยืนตรงเสาถ้าตำรวจเห็นปุ๊บตำรวจขับตามเลยโดนปรับ แต่ฉันแบบฉันจอดทุกแยกเลยอะไฟแดงฉันแบบจอดทุกแยกจริงๆอะต่อให้รถเร็วแค่ไหน ทุกคน รถมันจะเร็วแค่ไหนคุณต้องแพ้ไฟแดง ขับมาอย่างไกลบู ไฟแดงปุ๊บเบรกเอียดโผล่หน้ามานิดนึงตำรวจบอกคุณฝ่าไฟแดงชิบหายแล้วทำยังไงล่ะทีนี้ โดนปรับ แล้วโดนปรับไม่ใช่น้อยๆนะเมื่อก่อนงานเงินใน FiveM หาโคตรยากแกฉันต้องขับรถอะรถบรรทุกใหญ่ๆอะขับตึ๊ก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 ไป เพื่อที่จะไปเอาน้ำมันจากอีกที่นึงไปเก็บน้ำมันใส่รถแล้วก็ขับรถน้ำมันทำงาน เก็บน้ำมันต้องใช้รถบรรทุกน้ำมันเท่านั้นแล้วแม่งโคตรช้า คือแม่งช้าจนแบบ เมื่อไหร่จะถึงอ่ะ ขับไปสักพักหนึ่ง ลืมรัดเข็มขัดรถวิ่งเข้ามาชนหลังปังตกรถ ตาย น้ำมันรถหายหมดเลย ทำไงดีว่าเมื่อก่อนทำงานรอบหนึ่งได้เท่าไหร่วะ1,000 2,000เองมั้งแล้วรถคันนึงขายเท่าไหร่ 2-3 แสน เฮ้ยสุดยอดเครียดอะแกเมื่อก่อนฉันไม่รู้ว่าฉันเล่นไปได้ยังไงอะชีวิตฉันแบบยึดติดกับคำว่า FiveM ที่ขับรถติดไฟแดงเท่านั้นถ้าขับผ่านปุ๊บตำรวจแม่งมาและไอพี่เยเนี่ยพี่เยเมื่อก่อนเขาจะชื่อว่าผู้หมวดเยลโล่ ผู้หมวดเยลโล่ของเรานะคะโคตรตึงเวลาโดนโจรเถียงปุ๊บ คุณไม่มีสิทธิ์พูดนะครับการพูดของคุณมันจะถูกมันจะชั้นศาลเท่านั้นผมไม่ตอบครับผมไม่จำเป็นต้องมีความไม่จำเป็นต้องตอบคุณคุณได้อ่านกฎหมายหรือเปล่าครับคุณรู้ไหมครับว่ากฎหมายเมืองนี้มีอะไรบ้างแล้วคุณรู้ไหมครับว่ามันผิดกฎหมายถ้าคุณรู้ผิดกฎหมายแล้วคุณจะทำอย่างนี้ได้ยังไงครับแล้วผมผิดตรงไหนให้ผมปฏิบัติตามหน้าที่อันนั้นคือพี่เยครับคนในเมืองแม่งแบบ Yellow มาว่ะ Yellow มาว่ะ แต่คนที่เขาจะไม่ตึงใส่เลยก็คือบอส มันไปทำอะไรรู้ปะเคยเห็นทุกคนตึงๆอย่างนั้นนะมันไปตอมปลอมตัวใส่หน้ากากไปยืนตามไฟแดงแล้วก็ตั้งเป็นด่านเป็นด่านปลอมด้วยเพราะว่าตอนนั้นบอสไม่ได้เป็นตำรวจ บอสอะไปยืนแบบแต่งตัวเป็นลูกเสือปี๊ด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 เป่าเรียกรถทุกคันที่มันจะฝ่าไฟแดงทั้งที่ตัวเองไม่ใช่ตำรวจนะเก็บตังค์เขาเมื่อก่อนอะคำว่า FiveM อะไม่มีคำว่าแก๊ง ไม่มีแก๊งเลยครับ จะแบ่งแยกออกเป็นประชาชนหมอตำรวจ มันเป็นการเล่นที่แม่งโคตรสนุก แต่พูดจริงๆนะเว้ยมันสนุกมากมันไม่มีมันนั่งตีแบบตีกันเองมั่วซั่วอะไรเงี้ย ไม่ค่อยจะมีแบบ ตีกันก็นิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยทะเลาะกันไม่ชอบกันแต่ที่มันสนุกมากๆคืออะไรรู้ปะสำหรับแจงนะการปล้นธนาคารแม่งเป็นอะไรที่สุดยอดอะคือเมื่อก่อนที่แจงเล่นน่ะมันจะมีอยู่ประเทศนึงแจงจำชื่อประเทศได้ละ พวกแจงอะเล่นเป็นตัวของ เขาเรียกว่าอะไรนะพวก ฮูดแดงทุกคนเคยดู Money Heist ปะ เป็นฮูดแดง พวกเขาจะแต่งตัวเป็นฮูดแดงหมดเลยปล้นธนาคารแล้วจะเป็นการปล้นที่แม่งตึงมากๆเมื่อก่อนจะมีรถอยู่ คนละคันแล้วเวลาจะปล้นแต่ละทีอ่ะเขาจะมีเสียงแตรในเกมเว้ยเขาก็จะบีบตื้อดื้อดื้อดื้อตื้อจะบีบลั่นเมืองเลยแล้วทุกคนจะรู้ว่าโอเคไอ้พวกฮูดแดงแม่งกำลังจะปล้นธนาคาร แล้วทุกคนแบบเตรียมอ่ะคือแบบเตรียมทำงานดำเว้ยเตรียมเว้ยเตรียมเก็บกัญชาเมื่อก่อนมันจะมีกัญชาให้เก็บไงไม่ยังไม่มีจกน้ำมันอะไรอย่างงี้มั้งจะมีแบบกัญชาเตรียมเว้ยเตรียมทำกัญชาเว้ย เตรียมแบบไปเก็บกัญชาเราจะบีบแตรบอกทุกคนเลยแม่งโคตรเท่อะ แล้วเวลาไปปล้นใช่ปะโจรอ่ะเขารู้สึกว่าตอนนั้นจะ ปล้นครั้งหนึ่งห้ามเกิน10คนมั้งตำรวจ20แล้วคือต้องคิดแบบคือเราต้องติงอ่ะต้องคิดวิเคราะห์แยกแยะให้ได้ว่าตำรวจมันจะมาตรงไหนเมื่อก่อนมันจะมีน้องแจงคนหนึ่ง ชื่อ เมื่อก่อนมันจะมี B1 กับ B2 น้องแจงอีกคนนึงก็ชื่อ B2 แจงอ่ะเอาตรงนั้นก็รักน้องมากๆแต่ตอนนี้น้องก็แบบไปเรียนแล้วอะไรเงี้ย คิดถึงมันมากๆเลยเมื่อก่อนมันก็จะแบบมาช่วยกันคิดแผนว่าแบบ เราจะจัดการตำรวจยังไงเมื่อก่อนเวลาที่เราจะปล้นธนาคารใช่ปะ หมออะไรเงี้ยห้ามเข้ามามีส่วนร่วมเลยเว้ยเพราะว่าโจรน่ะสามารถจับหมอเป็นตัวประกันได้ถ้าใครเคยดูคลิปแจงตอนที่เป็นหมออ่ะแจงอ่ะชอบโดนจับเป็นตัวประกันมากเลยไม่รู้เป็นอะไรทั้งที่ตัวเองเป็นผอ.ด้วยนะเว้ยเป็นผอ.โรงพยาบาลที่โดนโจรจับเป็นตัวประกันโคตรบ่อย แล้วแบบไปนั่งรอเขาปล้นธนาคารกันอะ นานมากแล้วเราก็แบบไปนั่งเป็นตัวประกันดอแดดอแดของเราไปแต่ก็เคยมีโอกาสร่วมปล้นอยู่ครั้งนึงนะคะตอนที่แบบว่าไม่ได้เป็นหมอแล้วอะไรเงี้ย เขาจะไปยืนกันอยู่ตามตึก จะมีปืนเมื่อก่อนมันจะมีปืนกันคนละกระบอกแล้วก็ต้องแบบสกัดตำรวจอะไรเงี้ยตำรวจมันจะขึ้นมาไม่ค่อยได้หรอกการที่จะขึ้นมายิงโจรแต่ละทีนึงคือฮอมาก็คือฮอตกอ่ะ คือมันต้องแบบเป๊ะมากๆอ่ะโจรปล้นกันจริงจังจัดเลยเมื่อก่อนนะสนุกมากแก สนุกแบบสนุกมากอ่ะจะเป็นแบบระหว่างประชาชนกับตำรวจแก๊งเนี่ยตอนนั้นยังไม่มีเอาตรงนะแจงอยู่ตั้งแต่ยุคที่มันยังไม่มีคำว่าสูตรแก๊งด้วยซ้ำอ่ะยังไม่มีคำว่า mod ด้วยซ้ำอ่ะ FiveM ไม่มี mod อ่ะ คือหน้าตัวละครฉันแบบแก่มาก แก่จนฉันคิดว่าแบบ อันนี้ฉันแบบ80หรือเปล่าวะหน้าคือแบบแก่แล้วตาโหลอะหน้า40หน้า31พูดตรงๆไม่มีครับ เหมือนดูหนังใช่ค่ะสนุกมากนะแต่หน้าโคตรแก่หน้าตัวละครแบบ แก่แบบแก่ เปิดให้ดูได้ปะวะ แป๊บนึงนะ